Huahin Surf Paradise 2026 Presented by Rising Creation รวมพลคนรักเซิร์ฟ สร้างสีสันหัวหินสู่สวรรค์ของกีฬาทางน้ำ หัวหินเตรียมกลับมาคึกคักอีกครั้ง หัวหินเตรียมกลับมาคึกคักอีกครั้งกับงานใหญ่ประจำปีของสายเซิร์ฟ Huahin Surf Paradise 2026 Presented by Rising Creation งานรวมพลคนรักการโต้คลื่นและกีฬาทางน้ำ ที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 โดยทีม Pineapple Surf Club กลุ่มคนเล็กๆ ที่มีหัวใจรักทะเล และอยากส่งต่อเสน่ห์ของกีฬาเซิร์ฟให้คนไทยและชาวต่างชาติได้สัมผัส
ก็จริงๆ Huahin Surf Paradise ก็คือเราจัดกันมาในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะซึ่งมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจริงๆแล้ว หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าหัวหินเนี่ยมันมีฤดูการเซิร์ฟของเขาด้วยแล้วก็ชายหาดหัวหินเนี่ยโดยเฉพาะอย่างตรงฝั่งเขาตะเกียบเนี่ยมันมีแบบสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศอ่ะจริงมันเหมาะกับการแบบเล่นเซิร์ฟโดยเฉพาะกับ beginner อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งช่วงจริงๆตั้งแต่พฤศจิกาแล้วก็กุมภาพันธ์เนี่ยมันจะเป็น คลื่นมันจะเล่นเซิร์ฟได้เพราะฉะนั้นก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมาจริงๆมันเริ่มจากกลุ่มแบบ surfer surf แบบกลุ่มเขาเรียกอะไรนะ surf lover surfer เล็กๆอย่างงี้ใช่ไหม
คนรักเซิร์ฟ ครับ
จัดเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆขยายตัวขึ้นมาแล้วก็คนให้ความสนใจขึ้นเรื่อยๆครั้งนี้ก็เลยแบบตั้งใจอยากจะหนึ่งก็คือจัดให้คนที่รักงานเซิร์ฟได้มาเจอกันกับสองก็คืออยาก พวกเรามันคนรัก จบอำเภอหัวหินน่ะอยากจะให้รู้ว่าหัวหินมันมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายคนไม่ค่อยรู้นะคือเซิร์ฟเองไม่แต่ว่าที่ฉันชอบกิจกรรมการออกทะเลไงแล้วถ้ามันแบบ
จริงๆอยากจะพาย SUP
พาย SUP board ออกทะเลเงี้ยแล้วก็คิดว่าตัวเองเหมือนเป็นโมอาน่าอย่างเงี้ยเป็นต้นฝ่าคลื่นออกไปเนี่ย แต่ว่าเองก็คือสนุกสนานเลยเพราะแบบอย่างเด็กๆก็เล่นได้ ก็จะเป็นแบบสำหรับใครที่เป็น beginner เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดหาดเขาตะเกียบมันก็จะมีร้านที่แบบของเราก็จะรับสอนเซิร์ฟรับสอนอะไรอย่างงี้ด้วยกีฬาทางน้ำ
activity ศิลปะเด็ก
อ่ะใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็เหมาะสม
คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างPineapple Surf Club เนี่ยเราก็เกิดขึ้นจาก ตัวนักกีฬาโต้คลื่นนะครับนักเซิร์ฟเฟอร์ที่รวมตัวกันคืออยากจะมีที่สำหรับ พักนั่งพัก hang out กันพูดคุยกันเป็น
อ่า
community เล็กๆสำหรับนักกีฬา แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดการเติบโตขึ้นมา แล้วก็ได้พันธมิตรหลาย ๆ ส่วนเข้ามาร่วมกัน แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของบริบทของชุมชนพื้นที่ แล้วก็คน local ที่เข้ามาร่วมทำให้ตัวกิจกรรมเนี่ยมันมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับแล้วก็มีทั้งศิลปะ แล้วก็อย่างที่ทราบว่าใน culture ของเซิร์ฟเฟอร์เนี่ยมันก็จะมีทั้งดนตรีมีศิลปะนะครับแล้วก็มีแฟชั่นนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์หลากหลาย แล้วก็มันทำให้มีผู้คนมากมายหลาย ๆ รูปแบบมาเจอกันอย่างผมกับยายได้เจอกันที่นี่เนาะ
ใช่ ก็เจอที่นี่ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็หลาย ๆ คนอย่าง คุณแม่ ก็พูดถึงเรื่องของศิลปะใช่ไหมเข้ามาร่วมกิจกรรมกีฬาต่าง
ค่ะ
ๆ เข้ามาพัฒนาเด็ก
ค่ะ
ๆ แล้วก็เยาวชนที่นี่ครับผม
ค่ะก็จริงๆได้ยินชื่อของการจัดกิจกรรมนี้มานานแล้วค่ะหัวหิน Surf Paradise ก็ตัววิวเองเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นคนหัวหินคนหนึ่งย้ายมาอยู่ที่หัวหินแล้วก็พอได้ยินว่ามีกิจกรรมกีฬาดีๆแบบนี้ค่ะถือว่ามันเป็นสีสันแล้วก็มันเป็นการสร้างจุดเด่นให้กับอำเภอหัวหินด้วยกีฬาเซิร์ฟซึ่งเป็นกีฬาที่แบบค่อนข้างที่จะแบบกำลังแบบเท่อะตอนนี้ทุกๆคนก็อยากเล่นนะคะสำหรับ
เออ
The Legend Arena เองอะเราก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านกีฬาค่ะมีทั้งฟิตเนสแล้วก็มีกิจกรรมกีฬาต่างๆ ทีนี้พอวิวได้ยินเรื่องของกิจกรรมเนี้ยค่ะก็เลยแบบอยากจะเป็นส่วนร่วมก็เลยมีการสนับสนุนเรื่องของการให้คนไปออกกำลังกายค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมสร้างความแข็งแรงในการที่จะมาเล่นเซิร์ฟต่อไปค่ะก็
อ่า
จริงๆเราเริ่มมาแค่การกินก๋วยเตี๋ยวกับโบแค่วันเดียวนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยกันว่าจริงๆแล้วน้องโบเนี่ยคือจัดทุกอย่างอยู่คนเดียวเหมือนเป็นตู้ ATM และทุกอย่างจะ ทั้งฝากทั้งถอนอยู่คนเดียวกัน เราก็เลยทำยังไง ให้การจัด เซิร์ฟต่อไปเนี่ยให้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ก็เลยเสนอเนาะเพราะเราสนิทกับน้องโบมา 20 กว่าปีว่า เราควรทำอะไรที่เป็นทางการ หนูน่าจะทำอะไรที่มันเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้น เราก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วย โดยการจัดให้มันดูยิ่งใหญ่ขึ้น เพราะจริงๆงานเซิร์ฟหัวหินเนี่ย น้อยคนมากที่รู้ว่ามี เพราะตัวส่วนไปตาเองก็เที่ยวหัวหินบ่อยมาก ถ้าไม่ได้รู้จักโบก็จะไม่รู้เลยว่า เอ้า มีเล่นเซิร์ฟ ก็เลยอยากทำให้มันงานยิ่งใหญ่มากขึ้นเพราะอยากให้หัวหินกลับมาคึกเหมือนเดิม เพราะจะมีช่วงหนึ่งที่หัวหินคึกมาก
ค่ะ
แล้วก็ drop มาก ก็อยากจะให้กิจกรรมนี้ให้มันดูยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น ก็เลยเข้ามามีบทบาทในเรื่องของ สนับสนุนในโครงการนี้ครับ
หลายคนเมื่อก่อนภาพหัวหินเดิมๆนะจะรู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วมันเมืองต่อนยอนมันความว่าชิลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าจริงๆตอนนี้นะหัวหินนะก็ถ้าได้ไปเยี่ยมได้ไปหัวหินตอนนี้จะพบว่า มันมีความตื่นตาตื่นใจอะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยอ่ะใช่ไหมโรงเรียนของวิวก็เพิ่งไปเปิดก็
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ฉันก็ไปทำธุรกิจอยู่หัวหินหลายอันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่างานนี้ก็เป็นเหมือนเป็นการรวมตัวหนึ่งไม่ใช่แค่คนรักเซิร์ฟแต่ว่าคนรัก หัวหินด้วยอ่ะนะคะก็จะแบบเรียนเชิญไปก็นอกจากที่จะไป จุดหมายปลายทางคือหัวหินเซิร์ฟพาราไดซ์ตรงเขาตะเกียบแล้วอะไรเงี้ยก็มีเวลาก็ได้ไปเยี่ยมจุดต่างๆของหัวหินแบบรถสถานีรถไฟหัวหินเนี่ยเขาแบบ
ใช่
โด่งดังเลยด้วยเขาก็
เลิศเลิศ
renovate จนแบบว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่า กลางเมืองมันมีแบบถนนที่มันมีร้านรวงแบบลักษณะเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นนิมมานของหัวหินอะไรเงี้ยมันก็มีแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ ยังเป็นอีกหนึ่งที่รู้สึกว่าหัวหินตอนนี้เขาก็มีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็รอต้อนรับทุกๆคนอยู่
ครับในเพจเลยครับ ก็คือหัวหินเซิร์ฟพาราไดซ์สามารถเข้าไปถามแอดมินในเพจได้เลยครับ
จริงก็ไปร่วมงานได้เลยฮะ
หาที่จอดรถยากนิดนึง
จริงๆฮะ
แต่ก็ให้จองโรงแรมเอาไว้
แล้วก็
นะครับ
จองโรงแรมรอด้วยเนาะ
จองโรงแรมรอไว้เลย
ใช่แล้วก็เดี๋ยววันงานจะมีแบบคอนเสิร์ตจากพี่โก้โยคีเพย์บอยด้วยตกดึกก็จะมี เปิดเพลงสนุกสนานจากดีเจคุณยาย ซึ่งไม่มีเพลงใหม่เลย